ลิ่มเลือดอุดตันในปอด ภาวะอันตรายถึงชีวิตที่ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แล้วใครมีความเสี่ยงบ้าง ไปดูกันค่ะ ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด มักเกิดจากลิ่มเลือดที่อุดตันบริเวณหลอดเลือดขา ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่เชื่อมต่อกับหัวใจข้างขวาและปอด จากนั้นลิ่มเลือดได้มีการหลุดไปอุดตันที่ปอด และโดยส่วนมากลิ่มเลือดอุดตันมักเกิดที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งก่อนเข้าสู่ปอดค่ะ โดยมีสาเหตุของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอดดังนี้ เคยได้รับการผ่าตัดทำให้ต้องนอนนิ่งเป็นเวลานานๆ ป่วยเป็นมะเร็งบางชนิด ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางประเภท และโรคทางพันธุกรรม สำหรับกลุ่มเสี่ยงภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด คือผู้ที่สูบบุหรี่ เพราะมีผลต่อหลอดเลือดโดยตรงค่ะ อาจทำให้หลอดเลือดบาดเจ็บ เสี่ยงต่อลิ่มเลือดอุดตันได้ และผู้ที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเป็นเวลานาน มาเช็คอาการของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอดค่ะ อาการชัดๆจะมีอยู่สองอย่างคือ มีอาการเหนื่อยหอบ ซึ่งอาการจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณลิ่มเลือดที่อุดตันค่ะ แต่มักจะมีอาการเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ และอาการขาบวม ซึ่งพบได้ในบางราย เกิดจากลิ่มเลือดอุดตันบริเวณหลอดเลือดขา วิธีป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด จริงๆ แล้วภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด ไม่สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่พอมีวิธีป้องกันโรคที่สำคัญอยู่ก็คือ หากนอนนานให้พยายามเคลื่อนไหวให้มากขึ้น หากเลือดมีความหนืดข้น ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อลดภาวะเลือดคั่งค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดคลั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า